สวัสดีครับ วันนี้ พาเจ้าเหลี่ยม มา ต่อไก่นะครับ วันนี้ได้1แต้มนะครับ นี่ครับ เป็นไก่ อายุประมาณ1ปีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดที่ได้นะครับ นี่เลยครับ มา เขี่ยตรงนี้นะครับ ขนกระจุยเลยนะครับ เขาวิ่งมาทางนี้นะครับ วิ่งมา ทางนี้ แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนกอไผ่นี่นะครับ เห็นผมนะครับ ซึ่งไม่คิดว่ามีไก่นะครับ วางแล้วก็เข้ามาเฉยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาสายนะครับ มาเที่ยวก็สายแล้วนะครับ ผมแอบอยู่ข้างบนนี้นะครับ ผมนั่งอยู่ข้างบนนี้ครับ แล้วเขาก็ วิ่งตรงนี้ มาในกอไผ่แล้วก็ทะลุกอไผ่ไปเห็นผมนะครับ แล้วก็ลงมา ลงมา ลงมาตรงนี้ครับ ลงมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ขนยังอยู่เลยครับ ไก่ผมก็ อยู่ข้างบนนี้นะครับ ลีลาดีนะครับ นี่ก็ จัดไป1แต้มนะครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ